Don't you know?
ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็เราจะมาถอดบทเรียนเรื่องการทำนาเปียกสลับแห้งนะครับ ของกลุ่มแปลงใหญ่นาตำบลสามบัณฑิตนะครับ วันนี้เราได้เชิญนะครับเกษตรกรต้นแบบนะครับของกลุ่มนาแปลงใหญ่ มาถอดบทเรียนกันนะครับ เดี๋ยวให้ทางเกษตรกรต้นแบบครับแนะนำตัวได้เลยครับ
ครับสวัสดีครับผมเชนหอมผาครับประธานแปลงใหญ่กลุ่มนาแปลงใหญ่ตำบลสามบัณฑิตครับ
ครับพี่เชนครับ ก่อนหน้านี้ครับ เรามีแรงบันดาลใจและเหตุผลยังไงครับถึงได้มีการมาปรับเปลี่ยนจากทำนาปกติมาทำนาแบบเปียกสลับแห้งครับ
ครับเบิร์นมันไปประชุมที่จังหวัดแล้วมีบริษัท จี เอส แซด เข้ามามาพูดเรื่องการทำนาเปียกสลับแห้งพอมีความลดต้นทุนนู่นเนี่ยเราก็สนใจ เลย
ครับ
ขอแปลงทดลองไปที่กลุ่มนาแปลงใหญ่ตำบลสามบัณฑิตแปลงหนึ่งห้าไร่ พอไปทำแล้วเกษตรกรรอบข้างก็เออมันดีมีข้อดีมันดีมันสนใจ
อ่าพี่เชนครับพอจะอธิบายได้ไหมครับว่าวิธีการทำนาแบบเปียกสลับแห้งนะครับมีขั้นตอนคร่าวๆยังไงบ้างครับ
ก็ส่วนมากเราก็จะทำหลังเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวแล้วเกี่ยวข้าวแล้วก็จะไถ ไถไถก่อนไถพรวนครั้งแรกไถแล้วก็มาปั่นให้แตกให้ละเอียดแล้วก็มีการ ใช้ระอ่าเขาจะมีรถปรับมีใบปรับใบผ่านน่ะปรับเลเซอร์ปรับพื้นนาให้ตั้งตั้งตั้งให้มัน ตั้งอยู่ประมาณพื้นนาประมาณเนี้ยสองเซนน่ะ เพราะนั้นเรามันจะมีที่นาเรามันจะเหมือนอะไรไหมถึงเวลาก็วิ่งรอบๆไถไปวิ่งรอบมันจะปาดไอ้ที่สูงๆลงมาที่ต่ำวนอย่างเงี้ยวนอย่างเงี้ยจนเสมอกันเพราะเราก็จะไปจะมีเครื่องวัด จุดมันจะมีจุดมัดในหนึ่งหนึ่งไร่มีจุดประมาณสิบจุดเนี้ยไปวัดว่ายังเท่ากันไหมมันยังต่างกันไหมอย่างเงี้ย
ครับผม อันนี้ครับพี่เชนครับหลังจากทำแล้วเนาะทีนี้อยากให้เปรียบเทียบครับว่าระหว่างต้นทุนในการทำนาแบบปกติกับต้นทุนที่ทำนาแบบเปียกสลับแห้งครับแตกต่างกันยังไง
อืมปกติเราทำนาเราวิทนาเราไม่เสมอกันมันก็จะอันนี้ข้อแรกนะที่ไม่ไม่ไม่ปรับนะมันจะมีโคกๆนะแล้วพอ วิทน้ำไปมันไม่ท่วมเราปกติเราจะวิทน้ำท่วมมันก็ใช้เวลาเป็นวัน เป็นวันเลยเปลืองมันเปลืองค่าน้ำมันด้วยเปลืองเครื่องก็สึกหรอด้วยก็ อ่าอย่างนึงพอเราเก็บเกี่ยวข้าวก็สุกไม่เสมอไอ้ที่โคกๆมันจะเขียวอยู่พอมันจะสุกทีหลังใช่
ก็คือต้นทุนมันก็จะน้อยกว่า
และเป็นแหล่งเป็นแหล่งที่อยู่ของหนูด้วย นี่ข้อสำคัญพอปรับเลเซอร์แล้วก็พอพื้นนาเสมอกันแล้ว มีการวิทน้ำเนี่ยอย่างวิทวันหนึ่งวิทแล้วมันไม่ถึงครึ่งวัน อ่าก็เพราะนาเสมอแล้วเราไม่แค่เจียหลังมือเองไม่วิทเยอะ มันประหยัดน้ำไปเยอะประหยัดประหยัดน้ำแล้วอ่าประหยัดน้ำมันด้วย
ก็คือในปริมาณของการใช้น้ำเนี่ยถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยก็คือนาแปลงใหญ่นี่ใช้น้ำได้น้อยกว่า
ประหยัดน้ำ น้อยน้อยกว่า
การทำนาแบบเปียกสลับแห้งเนี่ยใช้น้ำน้อยกว่า
ใช่ไหม
ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ได้
เออผมมองว่า
พี่เชน
ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วก็ผมอ่ะ
และ ครับผม ในส่วนของประโยชน์นะครับในการทำนาแปลงใหญ่นะครับพี่เชนได้ ทำนาแบบเปียกสลับแห้งนะครับพี่เชนได้ หลังจากทำไปแล้วครับมีประโยชน์ กับ
ข้อดีใช่ไหมข้อ
นาของเรายังไงบ้างข้อดี
ข้อดีมันคือเราพอหว่านข้าวเนี่ยผมจะมีเครื่องกระบอกวัดวัดประมาณมันจะมีในระหว่างกระบอกอ่ะมันจะว่างห่างประมาณห้าเซนเนี่ยแล้วก็ฝังไว้ดิน พอหว่านข้าวปุ๊บก็เราขุดกระบอกฝังเราไปดูประมาณยี่สิบวันผมไปดู ข้างบนนะแห้งแต่ละแห้งเลยข้างล่างจะมีน้ำอยู่เลย เออแล้วก็อื่นนะข้างล่างมันไม่แห้งจริงเว้ยนี่จริง
ครับ แล้วในช่วงในส่วนของผลผลิตอันนี้ก็คือ
ผลผลิต
ถ้าเทียบแล้วอะครับกับ
ได้เยอะกว่าครับเยอะกว่าเพราะว่าการพอปล่อยในนาแห้งเปียกสลับแห้งเนี่ยมันจะทำให้ข้าวแตกกอดีแล้วก็ข้อดีมันลดต้นทุนได้มากขึ้นแล้วก็เราไม่ต้องมิดน้ำให้แฉะเสมอให้ให้ท่วมนาไง
ได้เยอะกว่า ก็คือได้ได้ปริมาณน้ำใช้น้อยลงนะครับต้นทุนก็ลดลงเนาะ
ใช่
ครับผมผลผลิตก็ได้เพิ่มขึ้น
ใช่
ในส่วนของถ้าเราทำอย่างเงี้ยครับมาไปสลับแห้งมีข้อเสียไหมพี่เชษ
ข้อเสียผมยังมองไม่เห็นนะ ผมมองไม่เห็นมีข้อดีนาผมก็ไม่หล่มด้วยแล้วเกี่ยวก็ไม่หล่มด้วยอันนี้จริงๆจริงๆนะไม่หล่มแล้วก็ผมมองว่าถ้า ถ้าเราทำมันสักสิบล้านไร่เนี่ยมันประหยัดน้ำในเขื่อนไม่ใช่น้อยนะในเขื่อนประทานอ่ะนั่นมันเยอะอาจจะขยายพอเมื่อปีนี้มีน้ำทำสิบล้านไร่ แล้ว มีการปรับเลเซอร์ทั้งหมดสิบล้านไร่เนี่ย ปกติทำให้สิบล้านไร่อาจจะขยายไปอีกสักห้าล้านไร่ก็ได้ น้ำแบ่งไปให้ แบ่งไปให้ส่วนนาเจ้าอื่นทำได้ ผมมองนะ
และในสุดสุดท้ายนี้นะครับพี่เชนมีข้อเสนอแนะหรือมี แนวทางในการยังไงให้เกษตรกร ที่อยากจะสนใจนะครับมาทำนาแบบเปียกสลับแห้ง
คือก็อยากให้เกษตรกร หลายๆท่านดีกว่าทั่วประเทศเลยผมว่าให้มีการ มาเปลี่ยนเป็น มากับปรับพื้นนาด้วยระบบเลเซอร์
ก่อนเนาะเป็นการปรับเนเซอร์พื้นนาก่อนให้เสมอก่อนเนาะ
ก่อนนะ
แล้วก็มาทำแบบเปียกสลับแห้ง
ใช่ใช่ต้องมีการปรับพื้นนาด้วยระบบเลเซอร์ก่อนเพราะว่ามันก็จะมีบริษัท บริษัทเข้ามา รับปรับ
เช่นมีข้อเสนอแนะยังไงครับกับ ที่จะแนะนำให้เกษตรกรนะครับที่ยังไม่ได้ทำนาเปียกสลับแห้ง หันมาทำนาเปียกสลับแห้ง
ผมก็อยากให้เกษตรกร ที่ทำนาดีกว่าทั่วประเทศเนี่ยหันมาปรับเปลี่ยนพื้นนาด้วยการปรับพื้นนาด้วยระบบเลเซอร์ ให้พื้นนาให้คือมีปรับเป็นพื้นนาให้ระบบเลเซอร์ทำพื้นนาให้เรียบก่อนแล้วถึงจะมาทำเปียกสลับแห้ง อันนี้อันนี้ข้อดีของมัน
ก็คือถ้าจะทำแปลงนาเปียกสลับแห้งให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นควรจะ
ได้ ใช่ใช่
ปรับพื้นนาให้เรียบเสมอกันก่อนเนาะ
ครับเหมือนว่าเราต้องเตรียมพื้นแปลงพื้นนาไอ้พื้นนาให้ที่ดีอ่ะเรียกการเตรียมพื้นนาที่ดี ก่อนแล้วก็มาทำเปียกสลับแห้ง
ครับผม
เวลาบริหารจัดการน้ำได้ง่าย
ครับ
แล้วมันเนี่ยเรื่องแค่นี้ครับ
หลังจากที่คุยกันมาเนาะพี่เชนมีคติหลักหรือว่าพวก หลักในการ ทำนาเปียกสลับแห้งทางการเกษตรเป็นยังไงบ้างครับพี่เชน
คือผมก็พูดง่ายๆก็คือว่าอยากรู้ต้องลงมือทำเองครับ มันลดต้นทุนได้จริงครับ
ถ้าใครสนใจนะครับก็ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อทางพี่เชนไปได้นะครับพี่เชนของผาพี่เชนมีเบอร์ติดต่อไหมเอ่ย
ครับ พอพอจะให้ข้อมูลให้ได้ครับครับมีมีมี
มีเบอร์ติดต่อนะครับ
อ่าศูนย์แปดหกเก้าเจ็ดสี่ศูนย์สามหนึ่งเก้าครับ
ครับก็ขอขอบ
เชนหอมผาครับ
ครับผมขอขอบคุณพี่เชนหอมผามากนะครับ ที่มาถอดบทเรียนแล้วก็ให้ความรู้กับทุกคนในวันนี้นะครับขอบคุณนะครับ
ครับ